สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรแบบบ้านบ้านเมืองเมืองและเมืองเมืองเมืองนะครับ คนเหนือเขาชอบกิน แกงมะนาวนะครับ เป็นมะนาวเต้า
แกงน้ำใส่ปลาจี
อืมใส่ปลาจีนะครับ นี่นะครับน้ำเต้า
นะไอ้นนท์มีหอยจูบเนี่ย
แกงนุ่มๆอย่างนี้นะครับมันถึงจะหวาน
เนี่ยหอยจูบนี่
อืมมันยายจะ ทำแกงมะนาวเต้า น้ำพริกนะครับก็ง่ายๆ นี่เขาใส่ปลาจี ก็มีพริกนะครับพริกแดง กระเทียมหอมแดง
นี่ดูสิเหม็น
ใส่กะปิเยอะๆหน่อยมีเกลือตะไคร่นี่เราเอาใส่ในหม้อนะครับเราบอกโคก นี่ใส่ปลาจีนะครับ ปลานิดเดียวพอละ <laughs> ครับผม ง่ายๆนะครับ อืม ตอนนี้ก็โคกน้ำพริกตอนนะครับ ปลาร้าน้ำใส่อะ
หืม
ปลาร้าน้ำ
ไม่ใช่
มันใส่เนาะ
ใส่ปลา
มันใส่ปลาแล้วนะครับใส่ปลาจีแล้วปลาร้าน้ำต้องใส่ ครับ
ถ้าเปิ้นมักเปิ้นมักแท้ๆบ่ก็ใส่กันอยู่แต่เปิ้น
อืมถ้าใครชอบก็ใส่ได้นะครับปลาร้าปลาร้าน้ำ อืมได้แล้วนะครับน้ำพริก
เขาจะอันนั้นเอาหยังโลกละ
เราต้อง ผ่ามะนาวก่อนนะครับนี่นะ ทำเป็นชิ้นนะครับ เลือกเอาแกนนุ่มๆหน่อยนะครับมันจะได้หวานๆอ่า
ขนม ขนมแล้วนี่สมเหมาะดีนี่
เอานุ่มๆจะได้หวาน ทำง่ายๆนะครับใส่ปลาเผาปลาจี อืมเอาชิ้นพอประมาณนะครับ น้อยๆอ่า เลือกเอาแกนนุ่มๆจะได้หวานนะครับ ตรงนี้ช่วงเข้าพรรษาต้องเน้น อาหารเพื่อสุขภาพของ <laughs> ครับกินผักกินไม้
เขาบอกขาวขาวไว้จนหูเขาดำเหมือนกันน่ะ
อืม อืม
พบพบกับตำรวจ
อืมปาดเสร็จ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับนี่นะ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งน้ำ ให้เดือดๆแล้วเราก็เอาพริกนะครับกับตะไคร้ ลงไปก่อน น้ำเดือดสักกำนะครับ เนี่ยใส่ ปลาเผานะครับ ปลาเผา ปลาที่มันเผาแบบแบบบะสุกเตือนนะครับเผาแบบหยาบๆก่อน เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ มันจะบะคาวตัวเองเวลาเราเผาไฟนะครับ อืมน้ำเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันน้ำนะครับ คนไทยเป็นห้องอย่างนี้น้ำเต้าเนาะ
อืม
น้ำเต้านะครับ ลงไปต้มก่อนให้มันเปื่อยให้ก่อนนะครับให้มันสุกให้ก่อน
ตั้งแต่ก็เลยเนี่ยเขาขายเป็นถุงถุง
อืม วันนั้นซับมาขึ้นเรียบร้อยเนาะ
อืมคนมาใส่ถุงขายกัน
อืม นี่ก็มาเอาสูตรยายทวน ตาก็เป็นคนจิ้ม <laughs> น้ำนะครับน้ำเต้า มันเปื่อยเร็วหน่อยนะครับ นี่ก็ต้มเหมือนพอเหมือนแต่ใดนะครับ อืม ใส่ผักอย่างก็ใส่กับหมูเอี้ยมันก็
และเดี๋ยวใส่ผักหอมใบหอมให้ก็เอาละ
อ๋อ ขอประป้อมใบหอม เดี๋ยวเอา ตา กึบซะหน่อย <laughs>
ปรุงเติมอย่างธรรมดา
อ่ะตา เอาสักบึกกะยาฆ่าเชื้อ
เออ อย่างเนี้ยฝนตกอะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะ
อืมฟ้าครึ้มฝน
ชีวิตคนมันนอกก็ต้องมีตรงนี้
<laughs> อืม อันนี้ก็ขอเบาๆหน่อยนะครับเออนักมันหลายวันละ ไปกับลุงเด่นมาวันนั้นก็หิมตายครับ
นี่ครับเย็นจีเย็นจีอืม
ปลาไหลปิ้งปลาเยี่ยนปิ้งนะครับ
ถึงเราใส่น้ำปูเก็บเราก็เหมาะ
อืม ลงไปให้ดูเรื่อยๆเนาะแกงนอใส่น้ำปูก็มีนะครับแกงน้ำเต้า
ใส่น้ำกันน้ำปูอ่ะหน่อยไว้ก็ใส่น้ำหน่อยก็ได้หรอ
อืมพอแล้ว
อืม
ฮะ
ไปมากก็ใส่นักๆน้ำปูแกงนอ
ใส่ในอีก ให้หมักก็ใส่นักหน่อยกัน
อืมกับผักปูยา
ใส่หน่อยเนาะ
อ่าก้อยกินนะหนามนะตา
จะใส่หน่อยกันเนี่ย
หืม
อืมโอ้บึกกระไทยละ
พอแล้วอืม
ฮะ
บึกกระไทย
อ่านะครับแกงไว้สักกำต้มไว้สักกำ กลิ่นหอมช่วยมา อยากอยากหัวมันอันนี้เขาก็ต้องเอามันนะครับมากดๆดูมาบีบๆดูให้มันแข็งกับต้มแหมกำ
หน่อย
แข็งอยู่เนาะเออรอกำนะครับ อืม ยายบอกตักบุญนะครับ เนี่ยมันใส่อีนะครับแสดงว่ามันสุกละ อืม อืม ใส่ ต้นหอมผักชีนะครับ ลงไปเห็นหน่อย
อืม
อืม เรียบร้อย เนื้อตาจิ้มหมะนั่นนี่
ค่อยๆหน่อยไปหอมอยู่นะ
<laughs> เอ้ามันน้ำแข็งมันน้ำมาแหมแล้ว
อืมแล้วเดี๋ยวตาจะจิ้มแล้ว
เออ ตาคนจิ้มหมะนะครับ <laughs> ตาจมไว้อ่ะโอ้คนยาวยังจิ้มพองว่ะ จมคือใหญ่ <laughs> ห่อเนื้อตา
อืมคนอยู่ได้
ห่อนโลปะ
เออ
<laughs>
ใส่กระถายกะเออ
เออเออ
มันมีกระถากะอืม
เออตาจะ
อืม
เป่ากระถา
เออ ถ้าว่าคนได้มีกระถานะมาเอาให้เนอะกระถา
ฮะเป่าแกงอะ
เป่าให้มันเย็นนี่นะ
<laughs> เป่าแกงมันเย็น
<laughs>
ไอ้กระถาเป่าแกงมันเย็นนะครับ
เออ
ตาบอกใครก็ได้เมา
ครบมันได้ทอดเข่าอย่างเนาะกะ
อืมหวานเนาะ
หวานก็นะ
เนาะอืมหวานขนาดอืมหวานอ่ะ
มันใหม่เนาะ มันสดๆนะครับ
อืม
หวานใส่แกงมากหวาน
อืมแกงเหมือนน้ำใส่ปลาจีนเนาะ
อืม
อืม
ปลาจีมันหอมด้วย
หอมเหมาะ
อืมครับ
มาขนาดตามาขนาดอะอื
<laughs> มักมันยังไม่ตักกะลอกกะลอก
ม
<laughs> น้ำบ่ใส่อยู่แล้วว่ามียา เดี๋ยวป้าก็เดี๋ยวซื้อมือตากันยาดอง
บางนี้มันได้มันได้ไปทางแดงมาแล้วมันไปซื้อยา
<laughs>
ผมกำเอากำเนาะ
เออ
อืม
อืม อืม
อืมเหมาะ
อืม
กินกับข้าวก็ได้กินกับเหล้าก็ได้เด้อ
อืม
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 <laughs> ยายจุ่มทั้งทั้งหลัง <laughs> เออว่ะ อืม หวานเนาะตาเนาะ
อืมเหมาะยอด
อืมแล้วหวาน นี่บอกกำ
แค่ถูกแกงพักของไห้อะแกงข้าวไห้ที่ควายวะเนาะ
อืมแกงให้กะ
อ่าข้าวไห้นะ
หม้อกันเนาะ
นั่นแม่ก็แกงใส่แกงใส่ที่หมู
อืม ชิมให้หน่อย
แกงหมูใส่ที่หมูเอาแกงอย่างแกงออกเนี่ยกะ
ชิมเลย
มันขมหวานเนี่ย
อืม
ข้าวไห้
น้ำแก้ว เออ บะเต้าน้ำเต้า
น้ำเต่า
มันสดนะครับมันไม่หวานอืมอาจารย์เนาะ หอมป่าจีด้วย
หวานหวานเหมาะขนาด
ก็ข้าวเกี๊ยวอ่อนนะคะ
อืม
เหมาะขนาด
ข้าวเกี๊ยวอ่อนหวานเนาะ
อืม
อืมแม่นอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเนี่ยนะอืมปลาจีไว้ก่อนขอกินบ่กินน้ำเต้าก่อนน้ำเต้ามันหวานเนาะ
เออ ใส่เอาเปิ้งมาได้ป่าจีนั่นนะอืม
เออเออ ใส่ก็กินน้ำหวานมันเนาะ
อืม
อืมเหมาะเยอะ
เนาะ
อืม
อืมครับ
หาไม่เจอก็ลองไปทำมาเถอะ
อืม
อืม
ทำดูเนาะนะเนาะ
อืม
ครับ
เหมาะหวาน
<laughs> ครับในชีวิต
ระยะเนี่ยกับระยะฝนเนี่ยนะมันมีเฮ็ดลมเฮ็ดหยังออกเตียนตั้งแต่อ่ะ
อ่านี่ก็ขอเบาๆหน่อยนะครับ แต่ว่านัก ฮะ
ถามปล่อยมีหน่าเฮ็ดออกเขาก็ไป เชียงใหม่สักครั้งเราไปสวนสัตว์นะนะก็ไปแอวเสาร์อาทิตย์อะ
อืม ยายว่า ยายว่าเดี๋ยวจะไป เชียงใหม่สักเตือนนะครับถ้าเฮ็ดออกโอ้ลงทุนขนาดไปซื้อเฮ็ดลมมาตำพริก <laughs> ถึงแฟนครับพอ <laughs> อืม กิน ของเมืองเมืองมันเฮานะครับอร่อยดี หวานหวานอืม อืม สุดยอดนะครับ ในชีวิตคนบ้านนอก
แก่งเงื้อมันที่เป็น
<laughs> ก็เอาสูตร แกงน้ำเต้านะครับใส่ปลาจีมาฝาก
แกงเงื้อมันที่ปวดเนาะ
หวานขนาด ลองไปทำดูนะครับ อืมรับรองอร่อยแน่นอน
คำบอกเลย
เป็นไงบ้างครับชอบก็ครับ ชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามผมครับ ชีวิตคนบ้านนอกกับช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี เลยนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยคำมันจังจงให้นุดเขาอันน่ะกะ